满园春。
มื้อนี้ทีมไชน่าพารวยก็ได้มีโอกาสมาทางต้าหลี่หลี่เจียงนะครับเนาะก็ไปเจอร้านลับอยู่ร้านหนึ่งนะครับเป็นร้านเพลงว่าซั่นหาฟังยากเดะในเมืองจีนนี่ที่มีเพลงแบบสไตล์จั่งซี้ครับเป็นเพลง แบบจีนที่เป็นแบบจีนเก่าๆแต่เอามาร้องแบบทันสมัยทันสมัยนะครับโอ้เครื่องดนตรีครบครันเลยนะครับ เราก็เลยเอิ้นว่าเป็นร้านลับนะครับอยู่ในเมืองต้าหลี่นะครับถ้าไผไปทางยูนนานนะครับ ได้แวะไปแถวนั้นนะครับก็ลองถามเขามาก็ได้ว่าร้านอิหยังนะครับมื้อนี้เราบ่บอกดอกนะครับแต่ว่าลองฟังเพลงเพิ่นดีๆนะครับว่าโอ้ม่วนคักนะครับเหมาะสำหรับการจิบเหล้าจิบไวน์ฟังเพลงหาบรรยากาศแบบนี้ยากเลยครับในเมืองจีน
怕什么结局金贵？情人节常离。